สัตว์สองชนิดนี้ไม่ใช่ทั้งแกะและอูฐแต่มันคือเจ้าลามะและเจ้าอัลปาก้า ตัวด้านบนคือเจ้าลามะ ส่วนตัวด้านล่างคือเจ้าอัลปาก้า สัตว์ทั้งสองชนิดนี้อยู่ในตระกูลอูฐเหมือนกัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้ามันทั้งสองตัวเหมือนกันจัง แล้วจะแยกมันออกได้ยังไง วิธีแยกลักษณะของมันคือ ลามะจะมีใบหน้า จมูก และใบหูที่ยาว โดยมีรูปทรงคล้ายกล้วย ส่วนเจ้าอัลปาก้าจะมีใบหน้าที่กลม สั้น และมีใบหูสั้นกว่านั่นเอง และในส่วนของขน เจ้าลามะจะมีขนที่ยาว หยาบ และมีน้อยกว่าอัลปาก้าทำให้ร่างกายดูปราดเปรียวกว่า ในส่วนของอัลปาก้าจะมีขนที่นุ่มฟู หนา และละเอียดกว่านั่นเองครับ และในส่วนรูปร่างและขนาดตัวของมัน ลามะจะสูงกว่าราวๆ 120 เซนติเมตร และมีน้ำหนักมากกว่าอัลปาก้าถึง 2 เท่า หรือราวๆ 130 ถึง 200 กิโลกรัม ส่วนอัลปาก้าจะมีส่วนสูงเพียงแค่ 80 ถึง 90 เซนติเมตรเท่านั้น และมีน้ำหนักตัวเพียงแค่ 40 ถึง 80 กิโลกรัมนั่นเองครับ นอกจากนี้ลามะเองยังเป็นสัตว์ที่สามารถบรรทุกสัมภาระหรือแบกน้ำหนักได้ดี และเป็นสัตว์ที่เฝ้ายามที่ดีสำหรับฝูงสัตว์อื่นๆ อย่างแพะแกะได้ดีอีกด้วย ส่วนอัลปาก้าส่วนใหญ่จะถูกเลี้ยงเพื่อนำขนไปทำสิ่งทอ เนื่องจากขนของมันมีคุณภาพเส้นใยที่สูงนั่นเอง